สวยมากญาญ่าแต่งชุดไทยควงณเดชน์ไปงานแต่งที่สมุย แต่งชุดไทยเต็มยศควงแขนหวานใจพี่ณเดชน์ไปร่วมแสดงความยินดีในงานวิวาห์ของเพื่อนสนิทที่สมุยสำหรับนางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา งานนี้บอกเลยว่าญาญ่าสวยหวานไม่แพ้เจ้าสาวเลยทีเดียว ไปร่วมงานแต่งของเพื่อนแบบรัวๆแบบนี้สาวย่าก็ไม่วายโดนถามให้อัปเดตงานของตัวเองบ้าง ซึ่งเจ้าตัวบอกว่างานแต่งของตนเองฝ่ายณเดชน์ได้ฤกษ์แล้วก็ประมาณนั้น ก็ได้ระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ confirm แค่มีไอเดียเฉยๆว่าที่ไหนเดือนไหนอยากได้หนาวหรือได้ร้อนยังไม่ได้สรุปวันยังไม่ได้จิ้มว่า ต้องอันนี้แต่ก็เริ่มถึงเวลาคุยกันระดับหนึ่ง หลังจากถูกถามเยอะก็คือไอเดียเยอะ แต่ยังกล่าวกันไม่ได้สุดท้ายถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตอีกที